เรื่องโรงงานแอร์ไดกิ้นเนี่ยหลายคนตามก็เป็นเหมือนกับเป็นดราม่าครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันมีเรื่องของกฎหมายมันมีเรื่องของสวัสดิภาพมันมีเรื่องของแรงงานกันอยู่ เรื่องของเรื่องถ้าเราจำกันได้ไม่อิงตัวเลขเนี่ย เขาให้โบนัสเขามีการให้ทองแต่ดูเหมือนว่าทางสหภาพเนี่ยไม่ happy ไม่พอใจ คนที่ตามข่าวนี่ก็บอกว่าโอ้คนอื่นเขาบริษัทนู้นบริษัทนี้เขาเดือดร้อนเยอะแยะมากมายกำไรเยอะแต่ก็ให้เท่านี้ก็ดีแล้ว แต่แรงงานเขาก็มีข้อต่อรองเขาก็มีสิทธิ์เขาก็มีสหภาพของเขา ทีนี้บริษัทเนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคครับ เป็นข้อต่อรองเป็นเครื่องมือแบบหนึ่งก็คือว่าไม่ได้ให้ออกไม่ได้เลิกจ้างแต่มีการปิดงาน พอมีการปิดงานแบบนี้ปุ๊บ พนักงานก็ไม่ได้เงินค่าแรง คำถามคือจะดึงกันคาราคาซังแบบนี้ยังไงแบบไหน พนักงานเขาก็มีข้อต่อรอง บริษัทพอเขาบอกว่าถ้ายื่นกันเยอะแบบนี้เนี่ยมันก็มีประตูที่เหมือนกับว่าเขาพักการเจรจาได้ วันนี้รัฐมนตรีแรงงานคุณตรีนุชเทียนทองครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีข้อพิพาทกับทางไดกิ้นกับทางสหภาพเนี่ย ก็ให้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเข้าไปเป็นคนกลางในการร่วมเจรจาเพื่อหาทางออก ท่านรัฐมนตรีบอกว่าก็เห็นว่าคุยกันมา 11 ครั้งแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้ข้อยุติ บริษัทจึงได้แจ้งเป็นข้อพิพาทแรงงานต่อพนักงานประนอมข้อพิพาท โดยขอใช้ การแจ้งปิดงานจนกว่าการเจรจาจะได้ข้อยุติ ตอนนี้ได้มีการสั่งการให้เรือเอกสาโรจน์คมคายอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเร่งหาทางออก ยืนยันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นการเลิกจ้าง แต่เนื่องจากการเจรจาข้อพิพาทระหว่างนายจ้างกับสหภาพแรงงาน ไม่สามารถตกลงกันได้ภายใต้กรอบแรงงานที่มีอยู่ ท่านอธิบดีท่านก็บอกว่าได้รับข้อสั่งการจากท่านรัฐมนตรีแรงงานแล้ว ก็จะเร่งดำเนินการเข้าไปร่วมเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครั้งที่ 12 ในวันที่ 8 ธันวาคม ก็บอกว่าท่านรัฐมนตรีแรงงานได้แสดงความห่วงใยทั้งนายจ้างลูกจ้างและหวังว่าการเจรจาจะหาข้อสรุปที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย ท่านอธิบดีบอกว่ากระบวนการปิดงานเป็นการดำเนินการตามพรบแรงงานสัมพันธ์ โดยช่วงที่ปิดงานนั้นนายจ้างจะไม่จ่ายค่าจ้าง ก็ทำได้2กรณี 1. ลูกจ้างนัดหยุดงาน 2. การเจรจาระหว่างนายจ้างและลูกจ้างไม่ได้ข้อยุติ ไม่ได้เป็นการยกเลิกการจ้างงานแต่อย่างใดครับ